เรื่องราวของสามนายพราน มาโนด ขุนและก็ทิว พวกเขาเป็นพรานป่า ผู้ชำนาญเส้นทางล่าสัตว์ พวกเขาออกเดินทางจากหมู่บ้านเล็กๆริมชายแดน พร้อมอาวุธและเสบียงมากพอสำหรับอยู่หลายวัน จุดหมายของพวกเขาก็คือ ป่าลึกที่ล่ำลือกันว่ามีสัตว์ป่าชุกชุม กลางดึกของคืนหนึ่ง ขณะที่พวกเขาก่อกองไฟอยู่กลางป่า เสียงลมพัดผ่านกิ่งไม้ทำให้เกิดเสียงประหลาดราวกับกระซิบกระซาบ ขุนซึ่งเป็นคนเก่าแก่ที่สุดในกลุ่ม ได้เอ่ยขึ้นว่า เคยได้ยินไหม ว่าลึกเข้าไปในป่านี้ มีหมู่บ้านที่ว่าไม่มีชายใดได้กลับออกมาอีก ถ้าเผลอผ่านเข้าไป มาโนดกับทิวหัวเราะ พวกเขาไม่ใช่คนขวัญอ่อน และคิดว่าเรื่องนี้เป็นเพียงนิทานหลอกเด็ก พอถึงรุ่งเช้า พวกเขาเดินลึกเข้าไปในป่า จนเจอเส้นทางหนึ่งที่ไม่เคยเห็นมาก่อน เส้นทางนั้นแคบและเต็มไปด้วยหมอกจางๆ เหมือนมีอะไรบางอย่างนำทางพวกเขาไป ขณะที่กำลังตัดสินใจกันอยู่นั้นว่าจะไปทางไหนต่อ หญิงสาวคนหนึ่งในชุดขาวนวลก็ก้าวออกมาจากเงาไม้ ใบหน้าของนางงดงาม จนพวกเขาแทบลืมหายใจ พวกท่านคงเหนื่อยแล้ว เชิญมาพักที่หมู่บ้านของข้าเถอะ เสียงของนางอ่อนหวานราวกับมีมนต์สะกด และก่อนที่พวกพรานจะทันได้คิดอะไร พวกเขาก็เดินตามนางเข้าไปในหมู่บ้านที่ลึกลับแห่งนั้นแล้ว สามนายพรานเดินตามหญิงสาวผู้นำทาง ลึกเข้าไปในเส้นทางที่มีต้นไม้สูงใหญ่ ปกคลุมจนแทบมองไม่เห็นแสงแดด บนพื้นใต้ฝ่าเท้า ชื้นแฉะและเย็นเยือกผิดธรรมชาติ ทั้งสามรู้สึกถึงความเงียบของป่ารอบข้าง ไม่มีแม้แต่เสียงนกหรือว่าเสียงของแมลง หลังจากเดินลัดเลาะไปตามเส้นทาง นานนับชั่วโมง พวกเขาก็เข้าสู่พื้นที่เปิดโล่ง หมู่บ้านแห่งนั้นตั้งอยู่กลางหุบเขา รอบด้านล้อมรอบด้วยต้นไม้สูงโปร่ง กระท่อมไม้เรียงรายอย่างเป็นระเบียบและดูสะอาดสะอ้านอย่างน่าประหลาดใจ แต่สิ่งที่ทำให้พวกเขาผิดสังเกตก็คือ ในหมู่บ้านแห่งนี้ไม่มีผู้ชายอยู่เลยแม้แต่คนเดียว หญิงสาวนับสิบเดินออกมาต้อนรับพวกเขาอย่างอบอุ่น พวกนางแต่งกายด้วยผ้าทอพื้นเมืองที่ดูสวยงาม บางคนถือกระจาดผลไม้ บางคนถือหม้อดินที่ส่งกลิ่นหอมกรุ่นของอาหาร บรรยากาศดูเป็นมิตร แต่แววตาของพวกนางแฝงไว้ด้วยบางสิ่งที่ยากจะอธิบาย พวกท่านเป็นแขกของเรา หญิงสาวที่นำทางเอ่ยเสียงอ่อนหวาน คืนนี้จงพักผ่อนให้สบายเถิด พวกนายพรานถูกพาไปยังศาลากลางหมู่บ้าน ที่นั่นมีหญิงชราในชุดคลุมสีดำรออยู่ นางมีรอยยิ้มอบอุ่น แต่ดวงตาของนางดูลึกลับ เป็นเวลานานเหลือเกิน ที่หมู่บ้านของเราไม่ได้ต้อนรับบุรุษ ผู้แข็งแกร่งเช่นพวกเจ้า ที่นี่ปลอดภัย พวกเจ้าจงกินดื่มและพักผ่อนให้ตามสบายเถิด นางกล่าวขึ้น อาหารสุกยกมาเสิร์ฟ กลิ่นหอมลอยฟุ้งจนน่าหลงไหล แต่ก่อนที่ทิวจะลงมือกิน เขาสังเกตเห็นหญิงชราคนนั้น มองมาที่พวกเขาด้วยแววตาที่ประหลาด เขารู้สึกว่ามันมีบางอย่างผิดปกติเกิดขึ้นที่นี่ พอถึงรุ่งเช้าแสงแดดอ่อนๆ ส่องลอดผ่านหน้าต่างกระท่อม สามนายพรานตื่นขึ้นมาพร้อมกับความรู้สึกที่แปลกประหลาด พวกเขานอนหลับสนิทอย่างที่ไม่เคยเป็นมาก่อนในป่า ร่างกายเบาสบาย ราวกับได้รับการพักผ่อนอย่างเต็มที่ เมื่อออกจากที่พัก พวกเขาได้เห็นวิถีชีวิตของชาวบ้านแห่งนี้อย่างชัดเจน หญิงส่วนใหญ่กำลังทำงานในลานกว้าง บางคนปั่นด้ายและทอผ้า โดยใช้กี่ทอผ้าไม้แบบโบราณ ลวดลายบนผ้าที่พวกนางถักทอ เป็นลวดลายที่ขุนไม่เคยเห็นมาก่อน มันดูเหมือนอักษรโบราณที่เขาอ่านไม่ออก อีกมุมหนึ่งของหมู่บ้าน หญิงสาวกลุ่มหนึ่งกำลังตำข้าวและปรุงอาหารในครัวกลางหมู่บ้าน กลิ่นของข้าวและเครื่องเทศหอมฟุ้งไปทั่ว ทุกสิ่งดูเป็นระเบียบเรียบร้อย เกินกว่าหมู่บ้านทั่วไป แต่สิ่งที่ทำให้ทิวสะดุดตาที่สุดก็คือ หญิงสาวบางคนกำลังตัดเสื้อผ้าของบุรุษอยู่ เสื้อผ้าเหล่านั้นมีขนาดที่แตกต่างกันออกไป ราวกับถูกเตรียมไว้ล่วงหน้าไว้ให้กับใครบางคน เมื่อพระอาทิตย์ตกดิน พวกเขาถูกเชิญไปที่ลานพิธีกลางหมู่บ้าน หญิงชราผู้เป็นหัวหน้าหมู่บ้าน บอกว่า คืนนี้มีงานเฉลิมฉลอง เพื่อเป็นเกียรติให้แก่แขกผู้มาเยือน ลานพิธีถูกประดับประดาด้วยคบไฟ และดอกไม้ป่านานาชนิด หญิงสาวในหมู่บ้านแต่งกายด้วยชุดพื้นเมืองที่ดูงดงาม บางคนสวมกำไลทอง และเครื่องประดับที่ดูเก่าแก่ พวกนางพากันร่ายรำเป็นวงกลม เคลื่อนไหวอ่อนช้อยไปตามจังหวะของกลองและเสียงขลุ่ย ขณะที่ขุนและมาโนดนั่งเพลิดเพลินไปกับบรรยากาศ ส่วนทิวกลับรู้สึกถึงบางอย่างที่ไม่ชอบมาพากล นี่มันแปลกเกินไป เขากระซิบกับเพื่อนทั้งสอง แต่ดูเหมือนพวกเขาจะไม่ได้รู้สึกเช่นเดียวกัน ขุนเริ่มหัวเราะและกล่าวว่า ก็ดีแล้วไม่ใช่หรือ เรามีอาหารดีๆ มีที่พักดีๆ และก็สาวงามรายล้อม มาโนดเองก็เริ่มสนิทสนมกับหญิงสาวคนหนึ่ง ที่เข้ามานั่งข้างเขา นางคอยเติมเหล้าและกระซิบคำหวาน จนทำให้เขาเขิบเขิม แต่สำหรับทิวแล้ว เขารู้สึกได้ว่า มีบางอย่างกำลังจะเกิดขึ้น ทิวสังเกตเห็นว่าหญิงสาวบางคน ไม่ได้มองพวกเขาด้วยความยินดีเหมือนคนอื่น ดวงตาของพวกนางฉายแววเศร้าสร้อย และเหมือนต้องการจะบอกอะไรบางอย่าง แต่ก็ไม่กล้าเอื้อนเอ่ย ขณะที่เขากำลังลุกจะออกจากงาน หญิงชราหัวหน้าของหมู่บ้าน ก็ก้าวมายืนตรงหน้าเขา นางยิ้มอย่างอบอุ่น แต่คำพูดที่เอ่ยออกมา กลับทำให้เขาหนาวเยือกไปทั้งตัว คืนนี้เป็นคืนสำคัญ พวกเจ้าถูกเลือกแล้ว นางกล่าวขึ้น ก่อนที่ทิวจะทันถามอะไรเพิ่มเติม เสียงกลองก็ดังขึ้นหนักหน่วงกว่าปกติ หญิงสาวหลายคนก็เข้ามาล้อมรอบพวกเขา นี่ไม่ใช่งานเลี้ยงธรรมดา แต่มันคือพิธีกรรมบางอย่าง ที่พวกเขาไม่อาจปฏิเสธได้ เสียงกลองยังคงดังขึ้นเรื่อยๆ ราวกับต้องการข่มขวัญ ทิวเริ่มรู้สึกอึดอัด เขามองไปรอบๆ แล้วพบว่า หญิงสาวหลายคนกำลังเดินเข้ามาใกล้พวกเขาเรื่อยๆ รอยยิ้มของพวกนางดูอ่อนหวาน แต่แฝงไว้ด้วยความแปลกประหลาดที่ลึกลับ หญิงชราหัวหน้าหมู่บ้าน ยืนอยู่กลางลานพิธี นางชูไม้เท้าขึ้น ก่อนจะกล่าวด้วยน้ำเสียงหนักแน่น คืนนี้เป็นคืนพิเศษ บุรุษที่โชคดี จะได้รับเกียรติให้อยู่กับเราตลอดไป ทันทีที่สิ้นเสียง พวกพรานก็รู้สึกว่า มีบางอย่างไม่ชอบมาพากล ทิวมองไปทางขุนกับมาโนด แต่ทั้งสองดูเหมือนจะไม่ได้เอะใจอะไรเลย พวกเขาถูกหญิงสาวงามเข้ามาลายล้อม เอื้อมมือสัมผัสและรินเหล้าให้ดื่มไม่หยุดไม่หย่อน ขณะที่ทิวกำลังหาทางออกจากงานเลี้ยงอยู่นั้น เขาถูกหญิงสาวคนหนึ่งดึงแขนขึ้นเบาๆ นางมีดวงตาที่ดูหวาดหวั่น และพึมพำเบาๆ อย่ากินอย่าดื่ม อย่าอยู่ที่นี่ พวกเขาจะไม่ให้เจ้ากลับไป ทิวขมวดคิ้ว นางพูดอะไร ทำไมถึงบอกว่าเขาจะไม่ได้กลับไป ก่อนที่เขาจะถามอะไรเพิ่มเติม หญิงชราก็หันมาทางเขา นางยิ้มแล้วก็เดินเข้ามาใกล้ ดูเหมือนว่าเจ้าจะยังมีข้อกังขาอยู่สินะ หญิงชราพูดเสียงเย็น ถ้าอย่างนั้นเจ้าก็ตามข้ามา ทิวถูกพาไปยังศาลาหลังหนึ่ง ที่ตั้งอยู่ริมหมู่บ้าน หญิงชราเปิดประตูไม้เก่าๆออก ด้านในเป็นห้องมืด ที่มีโครงกระดูกมากมายแขวนอยู่ตามผนัง บางชิ้นยังมีเศษเนื้อเกาะติดอยู่ กลิ่นคาวเลือดโชยขึ้นมา ทำให้เขาแทบอาเจียน นี่มันอะไรกัน หญิงชราหัวเราะเบาๆ ก่อนจะอธิบายด้วยน้ำเสียงเยือกเย็น หมู่บ้านของเรา เคยมีบุรุษมากมาย แต่พวกเขาล้วนจากไปแล้ว ตามกาลเวลา นางเดินไปหยุดตรงมุมห้อง ก่อนที่จะชี้ไปยังโครงกระดูกที่ยังคงสวมเสื้อผ้าของพรานป่าอยู่ พวกเขาก็เหมือนกับเจ้า เคยมาเยือนที่นี่ แต่แล้วก็ไม่เคยได้กลับออกไปอีก ทิวเริ่มหายใจติดขัด หัวใจเต้นแรงด้วยความหวาดกลัว พวกนางทำอะไรกับพวกผู้ชายกันแน่ หญิงชรายิ้มเย็นชา ก่อนจะกล่าวประโยคสุดท้าย ที่ทำให้ทิวแทบล้มทั้งยืน เจ้ากับสหายเอง ก็จะอยู่ที่นี่ตลอดไป ทิวยืนตัวเย็นเฉียบ ขณะยืนมองโครงกระดูกเหล่านั้น หัวใจเต้นรัวด้วยความหวาดหวั่น นี่ไม่ใช่แค่หมู่บ้านลึกลับธรรมดา แต่เป็นสถานที่ที่กลืนกินชีวิตของบุรุษทุกคน ที่ก้าวเข้ามาในหมู่บ้านแห่งนี้ เขาหันไปมองหญิงชรา ที่จ้องเขาด้วยรอยยิ้มอันเย็นชา แววตาของนางเต็มไปด้วยความลับดำมืด เจ้ากำลังสงสัยว่าทำไมไม่มีบุรุษอยู่ที่นี่เลยใช่ไหม นางเอ่ยถามขึ้น ทิวพยักหน้าอย่างระมัดระวัง หญิงชราหัวเราะเบาๆ ก่อนจะเดินออกจากศาลา และทิ้งคำพูดที่ทำให้เขาขนลุกไว้ว่า เจ้าจะเข้าใจทุกอย่าง เมื่อถึงเวลาของเจ้าเอง ขณะที่ทิวกำลังเผชิญหน้าอยู่กับความลับของหมู่บ้าน ขุนและมาโนดกลับไม่รู้ตัวเลยว่า พวกเขากำลังตกอยู่ในอันตราย ทั้งสองถูกหญิงสาวพาไปที่กระท่อมส่วนตัว ขุนได้นั่งเคียงข้างหญิงสาวผู้มีใบหน้างดงาม และดวงตาชวนหลงไหล นางรินเหล้าให้เขาดื่ม พร้อมกับพูดจาหวานหู ท่านต้องอยู่ที่นี่ ที่นี่คือบ้านของท่านแล้ว นางกระซิบ ขุนหัวเราะเบาๆ มือโอบรอบเอวนาง ข้ากำลังคิดเช่นนั้นอยู่เหมือนกัน ส่วนมาโนดนั้นก็ไม่ต่างกัน หญิงสาวที่อยู่กับเขาอ่อนหวานนุ่มนวล และทำให้เขารู้สึกว่า นี่คือสวรรค์บนดิน หลังจากออกจากศาลา ทิวรีบวิ่งกลับไปหาพวกพ้อง เขาพบว่าทั้งขุนและมาโนดกำลังตกอยู่ในวังวนของหมู่บ้านแห่งนี้ เฮ้ย พวกเจ้าฟังข้า ทิวพยายามเรียกสติของพวกเขา เราต้องออกไปจากที่นี่เดี๋ยวนี้ แต่ขุนกลับมองเขาด้วยสายตางุนงง เจ้าพูดอะไรของเจ้า ที่นี่ดีออกจะตาย มาโนดเองก็หัวเราะ ข้าคิดว่าเจ้าคงดื่มน้อยไปหน่อยนะทิว ทิวกัดฟัน พวกเขากำลังถูกครอบงำโดยเสน่ห์ของหญิงสาว นี่ไม่ใช่แค่ความหลงไหลธรรมดา แต่เป็นบางสิ่งที่ลึกซึ้งกว่านั้น และเขารู้ดีว่า หากปล่อยไว้นานกว่านี้ พวกเขาจะไม่มีวันได้กลับออกไปได้อีก ทิวรู้สึกเหมือนหัวใจของเขากำลังจะหลุดออกจากอก ขณะที่เขามองขุนและมาโนด ที่ยังคงตกอยู่ในภวังค์ของเสน่ห์เหล่านั้น หญิงสาวรอบตัวพวกเขา ดูจะใส่ใจพวกเขามากเกินไป เหมือนกับพวกนาง กำลังเตรียมอะไรบางอย่าง เราต้องหาทางออกไปจากที่นี่ ขณะที่มองไปที่พวกพ้อง ที่เริ่มตอบสนองกับความลึกลับรอบตัว ทิวไม่สามารถรอดูเฉยๆได้ เขาตัดสินใจแล้ว เขาต้องหาทางช่วยขุนและมาโนด ให้พ้นจากบ่วงเสน่หา ของหมู่บ้านนี้ให้ได้ ทิวพุ่งตัวไปหาขุนและจับแขนของเขา ขุน ฟังข้าอีกครั้ง นี่ไม่ใช่ที่ของเรา เราต้องออกไปเดี๋ยวนี้ ขุนหันมามองด้วยสีหน้ามึนงง เจ้าบ้าไปแล้วหรือไง ที่นี่ดีจริงๆ ข้าไม่อยากออกไป ทิวพยายามกระชากแขนขุนอีกครั้ง ขุน เจ้าจะเป็นเหมือนคนพวกนั้น เจ้าจะไม่สามารถกลับออกมาได้ แต่ขุนกลับดึงมือออกอย่างรวดเร็ว และเอ่ยเสียงต่ำ ข้าไม่ต้องการกลับไปแล้ว พวกนางดีทุกอย่าง นี่คือชีวิตที่ข้าต้องการ ทิวเจ็บปวดในใจ นี่ไม่ใช่ขุนที่เขารู้จัก เขากำลังถูกยึดครองโดยบางสิ่งที่เขาควบคุมไม่ได้ ทิวไม่ยอมแพ้ เขาตัดสินใจเข้าไปในศาลาหลังเก่าแก่ ที่เขาพบในครั้งก่อน นั่นอาจเป็นที่ที่มีคำตอบเกี่ยวกับหมู่บ้านแห่งนี้ ในห้องมืดๆ ทิวสังเกตเห็นแผ่นหินบางแผ่น ที่ดูเหมือนจะถูกเขียนโดยอักขระโบราณ เขาพยายามอ่านมัน แต่ก็ไม่เข้าใจ เขาใช้มือสัมผัสไปตามเส้นอักขระที่สลักอยู่บนหิน ทันใดนั้น เขาก็รู้สึกถึงแรงสั่นสะเทือนในอากาศ ราวกับมีบางสิ่งตอบสนองกับเขา ขณะที่มือของเขายังคงสัมผัสหินนั้น สิ่งที่เขาค้นพบคือร่องรอยของพิธีกรรมบางอย่าง ที่มีมานานนับร้อยปี พวกนางไม่ได้แค่หลอกลวงเรา แต่พวกนางกำลังทำบางอย่าง ที่เกี่ยวกับชีวิตและความตาย ขณะที่ทิวกำลังจะออกจากศาลา เขาได้พบหญิงสาวคนหนึ่งที่มองเขาด้วยดวงตาเศร้าหมอง นางยิ้มให้เขา ก่อนจะกล่าวเสียงต่ำว่า เจ้าต้องการรู้ความจริงใช่ไหม ทิวพยักหน้าอย่างรวดเร็ว หมู่บ้านนี้มีความลับที่เจ้าไม่ควรรู้ แต่ข้าจะบอกเจ้า หากเจ้าอยากช่วยพวกพ้องของเจ้า นางเล่าต่อไปว่า ในอดีตหมู่บ้านนี้เคยมีบุรุษมากมาย แต่มีความเชื่อที่ผิดปกติ พวกนางต้องใช้ชีวิตของบุรุษเพื่อสืบสาน การเจริญพันธุ์และรักษาความสมดุลของหมู่บ้านไว้ พวกนางใช้พิธีกรรมที่ชั่วร้าย เพื่อดึงดูดบุรุษและทำให้พวกเขาตกเป็นผัวของพวกนาง ซึ่งในที่สุดก็กลายเป็นส่วนหนึ่งของหมู่บ้านตลอดไป นั่นคือเหตุผลที่ไม่มีผู้ชาย พวกนางต้องการพวกเขา เพื่อให้อยู่กับหมู่บ้านนี้ตลอดไป หญิงสาวกล่าวเสียงเศร้า ทิวรู้สึกขนลุกและคุกเข่าลงกับพื้น เขาไม่เคยคิดเลยว่า หมู่บ้านนี้จะมีความลับที่มืดมิดขนาดนี้ ทิวตัดสินใจแล้วว่า พวกเขาต้องหนีจากที่นี่ก่อนที่ทุกอย่างจะสายเกินไป แต่แล้ว พวกนางก็เริ่มรู้ตัวว่าทิวกำลังจะเปิดเผยความลับ เสียงกลองดังขึ้นอีกครั้ง เสียงของหญิงสาวทุกคนดังก้องไปทั่วหมู่บ้าน พร้อมกับรอยยิ้มที่น่าสะพรึงกลัว ทิวกลับมาถึงลานกลางหมู่บ้าน ทิวพบว่าขุนและมาโนดยังคงอยู่ในกระท่อมหลังเดิม ทั้งสองมีสีหน้าเหมือนจะหลับสนิท แต่ทิวรู้ดีว่าพวกเขากำลังถูกครอบงำด้วยบางสิ่ง ที่ทำให้พวกเขาไม่รู้ตัว พวกนางได้เข้ามาใกล้ๆพวกเขาแล้ว พวกนางมองเขาด้วยรอยยิ้มที่ดูเหมือนจะชนะแล้ว ทิวรู้สึกถึงลางสังหรณ์ไม่ดี เขามองไปที่ดวงตาของขุนและมาโนดทั้งคู่ดูเหมือนจะไม่สามารถตอบสนองอะไรได้อีกแล้ว เขาวิ่งไปตรงหน้าเพื่อนทั้งสองตะโกนเรียกพวกเขาดังๆ ขุน มาโนดฟื้นขึ้นมานะ พวกเราต้องออกไปจากที่นี่ ในขณะที่ทิวพยายามลากเพื่อนทั้งสองออกไป เขาได้ยินเสียงของผู้หญิงคนหนึ่ง ร้องเสียงต่ำออกมา พิธีกรรมแห่งการเสริมกำลังกำลังจะเริ่มขึ้นแล้ว ไม่มีใครสามารถหลบหนีจากการลิขิตนี้ได้
พวกเหล่าพรานทั้งสามจะสามารถหลบหนีออกไปจากหมู่บ้านแม่ม่ายได้หรือไม่ รอรับชมรับฟังกันในตอนต่อไปสำหรับคลิปนี้ฝากไว้เพียงแค่นี้ สวัสดีครับ